ตายแล้วตายครับ
อ๋อ มานี่ครับมานี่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 ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวผมแกล้งทำมันไม่เห็นเดี๋ยวผมแกล้งทำมันไม่เห็นอยู่ตรงไหนอะครับมองไม่เห็นเลยอะมีคนหรือเปล่าที่เนี่ยเอ้ยเขาอยู่บนฟ้าหรือเปล่าเฮ้ยยิงบนฟ้าก่อนเอ้ยมองไม่เห็นเลยอะ
ไว้ชีวิตหนูเถอะ
ถึงพี่เห็นหนูพี่ก็มีอยู่หนูอยู่ดีอะ
ขอบคุณครับ
ครับพี่จะทำไม่ได้ผมได้ไงหนูออกมาดิหนูออกมาดิออกมาเจอพี่ดิ
นี่
นี่
ไหนอ่ะออกมาอยู่ตรงหน้าพี่ดิเดี๋ยวพี่เล็งอยู่ตรงเนี้ยเออถ้าผมจะเดินเข้าไปหาผู้หญิงสักคนเนี่ยผมคำถามแรกเลยเธอใส่กางเกงในสีอะไรวันนี้ถ้าเขาตอบมาแบบสีแดงเงี้ยเขาคือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้เป็นพระชอบแล้วครับเป็นพระด้วย
เขามีใจแล้วเขาชอบเราแต่ถ้าเขาด่าเราไอ้โรคจิตเนี่ยก็คือแบบจบบทสนทนาแค่นั้นนี่คือการร้องครับหยุดหยุดถ้าไม่อยากตายหยุดครับหยุดครับหยุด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 เขาช่วยเพื่อนอยู่เขาช่วยเพื่อนอยู่ยิงยิงยิงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนครับผม
นี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วอมีร้านเติม UC คุ้มๆมาแนะนำนะครับร้าน RICHMAN SHOP นั่นเองครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ถูกและไววอ confirm เพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครจากนั้น add ไลน์ไปที่ @richmanshop อย่าลืม add ด้วยนะครับ หรือทักไปได้ที่เพจเลยนะครับร้านเติม UC คุ้มๆแบบนี้ จะไม่ลองได้ยังไงนะครับซึ่งตัววอก็เติมเองจากร้านนี้เหมือนกันเกมมิวอะ
ใช่วอลลิกเหรอตามไหม
ตามนี่ครับต้องรู้ดิว่าต้องตามใครอะครับกัปตันน่ะเบอร์4อะ
ตามไหม
เฮ้ยใช่ด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวอลลิกจริงด้วย
กดตามเลยครับ
ใช่ใช่
จริงนี่ครับผมไม่ใช่ตัวปลอมนะครับน้องๆตัวจริงครับผม
เอาละฟังเสียงไงฟังเสียงไงใช่ใช่ใช่
ใช่ดีเสียงไอ้สัส
ใช่ใช่ชัวร์ไม่โมนิ่มนะ
100% ชัวร์ชัวร์
ฟังผิดเปล่า
เฮ้ยเราคอนบนเว้ยคอนบนเอาวอลลิกเหรอเว้ยเฮ้ย
ไปเรียกมาเยอะไปเรียกมาเยอะผมอยากโดนโถมอะครับขอเยอะหน่อยขอ10 ตี้อะขอแบบ 99 คนลงนี่ไปเลย
เจ้ ผมติดตามอยู่เนี่ยสายหม้อเนี่ยวอลลิกสายหม้อ
ติดตามกี่วันแล้วครับ
2 วันครับ
อ๋อประมาณ3 วันครับสายหม้อ
อ๋อโอเค
2 วัน
ไม่ได้หม้อครับ
ไม่ค่อยเล่นกับผู้ชายชอบเล่นกับผู้หญิงอะหม้ออย่างเดียว
พอดีมันเผลอตัวเผลอใจไปครับมันเป็นไปตามอารมณ์บางทีอารมณ์เหงาอะไรเงี้ยครับก็ต้องหาใครสักคนมา
เรื่องจริงหรือ
อ๋อโอ้ยสัตว์เยอะว่ะ
อยู่ข้างกายนะครับ
มันเปี่ยวใช่ไหมครับตอนนั้นเปี่ยว
ใช่มันเปรี้ยวใช่คือถ้านายไม่เป็นคนเหงานายไม่เข้าใจหรอกนายมีเมียแล้วไงใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ครับ
ส่วนน้ำหน้าไม่มีใครเอาอ่ะเอ้ยขอโทษครับขอโทษ
ลุงดูแลตัวเองดีๆหน่อย
<laughs> อ้าวอ้าว
พูดเล่นครับพูดเล่น
วันนั้นไปกดเล่นกับธานอสไว้กดสุ่มเจอธานอสวันนี้เจอวอลลิกไว้
ถามว่ากับวอริกชอบไหนมาก่อนครับ
อ๋อส่วนใหญ่ผมดูธานอสอะวอลลิกไม่ค่อยดูหรอกหม้อสาวผมไม่ค่อยดู
ครับ
พูดว่าไงนะพูดว่าไงนะอีกทีนึง
เอา
ชอบหม้อสาวอะ
วอลิกครับวอลิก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 
ชอบใคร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  ชอบใครพูดอีกทีนึง
เฮ้ยเหี้ย
พูดอีกทีนึงพูดอีกทีนึงพูดอีกทีนึงชอบใครชอบใคร
วอลิกครับวอลิก วอลิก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 ครับ
ชอบวอลลิกครับชอบวอลลิกฮัลโหล
ถ้ากูไม่มีระเบิดก็คงไม่เป็นแบบ
ยังไงคม
วอลลิกแม่งโคตรใจร้ายอ่ะกูดูคลิปนั้นอ่ะวอลลิกแม่งทิ้งเพื่อนตายนอกวงอ่ะ
นี้หรอกโคตรเยอะเลยว่ะ ผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้ชาย
อ๋องั้นก็เป็นเรื่องปกติครับ
ผู้ชายทิ้งเรื่องปกติ
ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยว3 คนนี้ก็โดนทิ้งละเอ้ย อ้าวแม่งโคตรหิวเลยว่ะกูชอบมึงว่ะมึงหิวกูจัดเลยมึงแบบยิงโลแล้วแบบเอาเลยอะ
เฮ้ย
9 นัดว่ะ
โถมเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่มีเลือด
วอลลิกเลือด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 
มีเลือดไหมโอ้ยขอบคุณครับถ้าเราจะโถมมันเราต้องเดินขวาครับ
ยา
แล้วถ้าเดินซ้ายครับ
เดินซ้ายก็ตายหมดครับนั่นน่ะ
เฮ้ยมันอยู่ในกล่องเหรอ จ้าเอ๋ยืนทำไร
เหล็กตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
มาเดินพร้อมกันเบอร์2ยังครับ1
ไปครับผม
2 3เอ้าไปเร็ว
ไปครับ หลอก
ตายแล้วครับ
เดินไปเลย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 เดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินไปเลย
กูเฉย ไม่มีคนแล้ว
หลอกให้นำหน้าด้วยจะเช่
อ้าวเขาเรียกว่าโคบหลังไงครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันยังไม่หมดนะตรงเนี้ยมาด้วยกันก่อน
อย่างนี้เอง
หมดแล้วไม่ใช่ครับ
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งอ่ะผมได้ยินตัวหนึ่งอยู่
ตายแล้วตายครับ
อ๋อ มานี่ครับมานี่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 ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวผมแกล้งทำมันไม่เห็นเดี๋ยวผมแกล้งทำมันไม่เห็นเดี๋ยวผมแกล้งทำมันแบบเอ้ยมานี่ครับมานี่มานี่มานี่แล้วแล้วเห็นว่ามันอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าผมเอ้ยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ จะฆ่ามึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอฮะคิดว่ามึงจะรอดเหรอรอเอ้ยรอเพื่อนก่อนสี่คนเอาแบบสี่คนนะเข้าไปสี่สบายนะ
โอ้ยอย่ายิงเราเพื่อนหรอ
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงวอลิกผู้หญิง
เฮ้ยอย่ายิงเรา
หรอครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
ครับว่าไงครับเอ้ยไม่เห็นนะอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนหรออยู่ตรงไหนอะครับมองไม่เห็นเลยอะ
อย่ายิงได้ไหม
เฮ้ยผมมองไม่เห็นเลยอะมีคนหรือเปล่าที่เนี่ยเอ้ยนายเห็นคนกันไหมเนี่ย
ไหนอะในคอนอยู่ไหนอะ
เอ้ยทำไมผมไม่เห็นคนวะ
ไหนครับ
ไหนเนี่ย
ไอ้คนอยู่ไหนวะ
เอ้ยพี่วอไม่ดีอ่ะไอ้ใช่
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่
แหละ
เอ้ย
ไหนเนี่ย
เขาอยู่บนฟ้าหรือเปล่าเฮ้ยยิงบนฟ้าก่อนเอ้
เออ
ยมองไม่เห็นเลยอะ
ไว้ชีวิตหนูเธอ
หนูอยู่ตรงไหนครับถึงพี่เห็นหนูพี่ก็ไม่ยิงหนูอยู่ดีอะพี่ไม่ยิงหนูอยู่ดีครับถึงเห็นหนูอะหนูก็รอด
ขอ 07หน่อยดิ
เออ
อยู่ดี
07
ขอบคุณครับ
ครับพี่จะทำไม่ได้ลงได้ไงหนูออกมาดิหนูออกมาดิออกมาเจอพี่ดิ
นี่
นี่
ไหนอะออกมาอยู่ตรงหน้าพี่ดิเนี่ยพี่เล็งอยู่ตรงเนี้ยเออ
ดูดูดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขอ 07
พี่ไม่ยิงหนูอยู่ดีครับถึงเห็นหนูอะ
สุดแล้วนะ
หนูก็รอดอยู่ดี
07
เออ
ฉันมองตัวเธอผิดไป
เอ้ยเอาดูดิ มันไม่อยากละ
โคตรใจร้ายเลยวะ
เออ
โอ้ย
ไม่เรียน
จิตใจอำมหิตเหลือเกิน
เออเราพา
โหดเหี้ยม โคตรสุดอะ
สุดยอด
วอดีคนเดิมมันได้เปลี่ยนไปแล้วไม่มีแล้วคนเดิมอะไว้ชีวิตทรงไว้ชีวิตสาวอะหนูมาอยู่หน้าลำกล้องพี่สิ
เย้ หนูจะหน้ากล้องเลย
กูปังไงดิ กูก็ปังไงดิครับรออะไร
ต้องเล่นกับน้องผมเว้ยน้องผมแม่งทำผมทรงวอลิกอะ
สัก มีรูปไหมครับเอารูปน้องขึ้นรูปโปได้ไหมในเกมอะผมได้ดู
เอางั้นเลยเหรอโคตรสุดอ่ะ
เอารูปน้องขึ้นรูปโปแล้วก็ไปหลอกขอแบบดูกางเกงในผู้หญิงครับลองเลยเอารูปน้องขึ้นรูปโป
อ๋อทำบ่อยนี่ทำบ่อยนี่
เออทำบ่อยทำบ่อย
ไม่ผมอะผมขอดูจริงๆผมขอดูจริงๆผมขอดูจริงๆแต่ว่าผมเอารูปผมเลยแล้วผมขอดูอะ
ทำบ่อย
โอ้โห
ผมเจตนารมณ์ชัดเจนไงก็เวลาผมจีบสาวเนี่ยผมบอกว่าเธอวันนี้ใส่กางเกงในสีอะไรผมชอบอย่างเงี้ยคือถ้าเขาตอบแสดงว่าเขาชอบเราถ้าเขาไม่ตอบแสดงว่าเขาไม่เอาแล้วคือถ้าเราจะบ้ากามต้องบ้ากามตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันถ้าผมจะเดินเข้าไปหาผู้หญิงสักคนเนี่ยผมคำถามแรกเลยเธอใส่กางเกงในสีอะไรวันนี้ถ้าเขาตอบมาแบบสีแดงเงี้ยเขาคือว่า
บายสุด
แท้เป็นพระชอบนะครับเป็นพระด้วย
เราเขามีใจแล้วเขาชอบเราแต่ถ้าเขาด่าเราไอ้โรคจิตเนี่ยก็คือแบบจบบทสนทนาแค่นั้นพอ
โคตรสุดเลยครับมาขับ
มาครับขึ้นรถดิครับขึ้นรถดิครับมีรถหรือเปล่าครับเบอร์1กับเบอร์3อ่ะมีค่ามารับด้วยนะ20 บาทนะครับโอนด้วย
ปล่อย
ไม่รับ
ขึ้นรถดิครับเบอร์3ขึ้นรถดิรถดิเร็วๆขึ้นรถดิเร็วๆอย่าช้าดิครับเร็วๆวงมาแล้วเนี่ยเร็วเร็วเรโซนมาแล้ว
ปวดจัด ปวดจัด
เฮ้ยเชี่ยมึนหัววะหยุดละพอมึนหัววะ
ระเบิดรถซะเนี่ย ระเบิดรถ
โคตรใจร้ายแล้วเหรอครับไม่คือเมื่อกี้จะบอกให้ว่าเพื่อนในทีมเขาสั่งให้พี่ยิงครับคือพี่ไม่ได้ตั้งใจยิงเลยเขาบอกให้พี่ยิงเลยเขาบอกว่าอย่าแบบไปสงสารครับผู้หญิงอะคือพี่ก็แบบขัดใครไม่เป็นไงเขาแบบสั่งให้พี่ยิงอะเขาบังคับอะคือพี่ไม่อยากทำเลยเขาบอกว่ายิงเลยยิงเลยเขาบอกเงี้ยพี่บอกว่าพี่ทำไม่ลงนะแบบเขาเป็นผู้หญิงนะเขาแบบอุตส่าห์ขอร้องขอชีวิตเนี่ยที่พี่บอกว่าให้มาอยู่หน้าลำกล้องอะเพราะว่าพี่อยากจะมองหน้าเต็มๆไงเอาให้แบบหัวใจเราตรงกันอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ แล้วใครเป็นคนกด
ตอนแรกพี่น้ำตาซึมเลยนะตอนที่ยิงหนูอะ
น้ำตาซึม
น้ำตาซึมมาซาน
น้ำตาจะไหล
ตาแดงเลยฝุ่นเข้าตา เขาไม่เรียกว่าโกหกครับเขาเรียกว่าไม่พูดความจริงเฉยๆ
กระสุนไม่มี
พูดไม่หมด
เฮ้ยมีกระสุนเขียวเผื่อผมไหมมี30นัดเองอะ
เอาแบบแบ่งผมได้ครับผมมีอยู่30
อะไรนะแบ่งผมได้มีอยู่30เก็บไว้เถอะครับกูนึกว่ามีสัก300แบ่งผมได้ครับมี 30จะให้ผมกี่ลูกอะ
30
คนละ15
คนละ15
มันอนาถว่ะ รู้สึกแบบรันทดเหลือเกินทีมกูนะ
ผมมีอยู่300จริงๆเอาแบ่งมา
โอเค60โอเคผมได้แล้วผมได้60นัดแล้วไม่รู้ใครให้ผมมาโอเค
ผมครับผม
มาเอ้ยโอ้โหขวามาขวามาขวาสะกิดโอ้ยโหเต็มเลยเต็มนี่จอดนี้จอดนี้กัน
เอ้ย ดูหลังก่อนดูหลังก่อน
ใช่ตรงนี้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  เอาหนึ่งน้องก่อนนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คูณ6ว่ะ
เย้เย
เฮ้ย
เอาละครับทีมเลย้ที่บ้านเลยครับทีมละที่บ้านเลยมาได้ไหมครับมาได้ไหม
เยอะว่ะ
เห็นไหมเฮีย เฮียลงไหม
ไหนวะ
อย่าเพิ่งครับพี่อย่าเพิ่งไม่เอาดิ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 ผมเข้าไปข้างในข้างในเอาให้หมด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 ข้างในข้างในข้างในตัวหนึ่งเอา หยุดครับหยุดหยุดครับนี่คือการล้อมครับหยุดหยุดถ้าไม่อยากตายหยุดครับหยุดครับหยุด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 เขายิงแล้วเขาชุบเพื่อนอยู่เขาชุบเพื่อนอยู่ยิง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 ว่ายิงยิงยิงแล้วยิงยิง เราลอกเราลอกเราลอกสวยนั่นแน่
โอ้ยวอลลีอะไรวะวอลลีไอดอล
เข้าใจไหมครับคำว่าไม่มีมิตรแท้ในสนามรบอะเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับคำนี้อย่าเชื่อใจใครอีกเข้าใจไหมจำเอาไว้เป็นบทเรียน
ผมจะปวดกู
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนครับผมจำไว้
นี้เลย
หยุดจอดว่าหยุด
ไงครั้งหน้าจะได้แบบไม่ไว้ใจใครแล้วไงก็ไม่รู้ว่าผมเคยโดนแบบนี้ผมก็เอาคืนไงผมผิดหรอกูเคยโง่มาหลายรอบไงรอบนี้กูไม่โง่ไงกูฉลาดแล้วตอนนี้ <laughs> กูไม่โง่แล้วไงบนเขาครับบนเขาบนเขา ครับผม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 
โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยเลี้ยวเลี้ยว
เต็มเลย
เลี้ยว
อุ้ย
บนเขาอ่ะคนไปชาร์จมีคนไปชาร์จ
ใช่ใช่มีคนมาชาร์จครับเราก็ชาร์จต่อดิครับต่อแถวเลยครับ
เอาไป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 ครับพี่อ้าวเฮียรถติดแล้วสวยแล้วไอ้เฮียวอลลีเวคนเดียว
เอ้า เหี้ยติดโอ้โห
มาทำผิด เฮ้ยครบให้ผมหน่อยไม่เป็นไรครับครบซ้ายก็ได้
เสียบเข้ารูดีเลย
โอ้ยบักเขา
อ๋อผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ เพื่อนแค่ครบไว้หลังต้นไม้ไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาน้อยหน่าไปกิน ตุ้ม
เดี๋ยวไหนหนาไป
นี่เหรอ เฮ้ยหลบกันผมหลบแล้วนี่ครับขวาขวาหน่อย ตัวละเอ้ยอย่าเพิ่งรีบครับอย่าเพิ่งรีบค่อยๆถ่ายไป นี่ไงครับนี่คือทีมเพิร์ครับทีมระดับประเทศครับอุ้ยปาผิดปาผิดปาระเบิดเฮ้ยผิด
ระเบิดเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาผิดโอ้ปาผิดปาผิดโอ้ยโอ้ยค้างออกมาค้างออกมาก่อนค้างออกมาก่อนค้างออกมาก่อนโอ้ยค้างออกมาก่อนโอ้ยอุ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 ้ยโลกอุ้ยโลกอุ้ยโลกอุ้ยโลก
ยังปัน
อุ้ยโลกอุ้ยโลกอุ้ยโลกเก็บของดีกว่า
ป่วนเกิน
ตกใจตกใจเพื่อนตกใจ
กูคิดว่าปลาผิดจริงยัดเก้กูก็มองหาไอ้เหี้ยให้ระเบิดอยู่ไหนวะ
ครับไปต่อไปผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้เพื่อนแบบแย่งหน้าผมเลยวะผมว่าผมต้องฆ่าแบบ2คนได้ป่ะผมไปเดียวดีกว่า
เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยหลุดมือหลุดมือหลุดมือจริงหลุดมือจริงมือจริง ระเบิดเวลา โอ้ยโอ้โหหลุดมือโอ้โหไม่ได้ตั้งใจ
เรียบร้อย
ไม่คือเมื่อกี้ผมกดยกเลิกไปแล้วเว้ยแต่มันไม่ยกเลิกให้ผมอ่ะผมงงว่ะ
ไอเกมรายงาน
ขอโทษทีนะไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาครับไม่ชอบหมั่นไส้อ่ะ
กู ดูอยู่เมื่อกี้
ไป ไอ้เจม
เฮ้ยมีคนครับบ้านนี้ผมเห็นแล้วเจอคน เห็นไหม
ทิมดิทิม
หลังคา
เอาระเบิดขึ้นไปได้ไหมครับ
โอ้ยเชี่ย
น็อกระเบิด
เรียบร้อย
ขับลอยมาเฉยหน่อย
ชุบก่อนครับชุบก่อน
ในบ้านอะออกมาละ
บ้านเล็กอะ
อุ้ย หลังเข้า
ใครยิงกูใครยิงกูไอ้
หลัง
เดี๋ยว
เหี้ยอย่ามึงยิงเสือกดิมึงอย่ามึงยิงเสือกดิผมโทรให้ผมโทรให้
โอ้ยไอ้เชี่ยระเบิด
อุ้ยอุ้ยเน็ตมาเน็ตอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยสัตว์หลับดิ
ยิงจากไหนวะ
โอ้
เข้ามาแล้ว
ลากคุย อยู่นอกครับ
ลูก
อย่าดังไอ้
อะไรวะ
มึง
เรียบร้อย
โชคดีนะครับทุกคนขอบคุณมากครับผม
ขอโทษ
คารวะด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษ